สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดี เอฟ ซี นะคะ แฟนช่องค่ะ ค่ะวันนี้แอดมินีก็มาถึงกระท่อมสูงแล้วนะคะ มาตาม ตัวเลขนะคะ ที่กระท่อมสูงนะคะ เอฟ ซี ให้ตามลุง ให้มาถามลุงว่าลุงได้ตัวไหน ค่ะเดี๋ยวมาถามลุงแล้วก็คุณยายนะคะ
อ่านี่มันเป็น
สวัสดีค่ะคุณยาย
จ้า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 
สวัสดีค่ะคุณลุง
สวัสดีครับ
จ้า คุณยายจะไปไหนเนาะแต่งตัวแบบนี้ค่ะ
จะไปใส่ปุ๋ยมันจ้าจ้า
ใส่ปุ๋ยมัน ฝนตกไหมคะคุณยาย
ตก
อ๋อตก
ตกบ่มีน้ำ
ตกจะไม่มีน้ำ
แต่น้ำสระเต็มเลยเนาะ
จ้าจ้า
จ้ะ อ่าพอดี เอฟ ซี ให้มาตามตัวเลขของคุณลุงนะคะหนูก็เลยมานะคะ
อืม
ค่ะคุณยาย คุณยายได้ตัวไหนเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาถูกไหมคะคุณลุง
ไม่ถูกเราไม่ซื้อ
ไม่ถูก
ซื้อถ้าอันไม่ถูก
ซื้อแต่อันไม่ถูก
เอออันถูกไม่ซื้อ
แต่ลุงได้ใช่ไหมคะงวดที่ผ่านมา
ได้เยอะสองห้า
ได้แต่ไม่ได้ซื้อ
ได้สองห้า
ลุงได้ตลอดแต่ไม่เคยซื้อ
อ่า
สองห้าจุดตอนไหนคะลุงเซียมซี่บ่
อ๋อไอเขา อาจารย์เขามานู่นเขาบอกนะ
อ๋ออาจารย์เนี่ย
จากลพบุรีนะ
บอก
บอกนะเขาเขียนไว้นั่น
อืมที่เขาเขียนไว้
ครับ สองห้าเลขสองตัวนะเขียนสองห้า
อ๋อ
เจ็ดศูนย์
ค่ะคุณยายว่าอะไรนะคะเมื่อกี้คุณยาย
เจ็ดสองห้า ฮะ
คุณลุงได้สองห้าอยู่เนาะ
ได้เออแต่ตะเกาะงวดก่อนนะนี่เจ็ดสองห้า
งวดก่อนได้เจ็ดสองห้า
จ้า
โอ้
เขาเขียนไว้เจ็ด
อันนี้เจ็ดสองห้านี้มาจากไหนคะ
มาจากลพบุรี
มาจากลพบุรีอ๋อ
ลพบุรีเขาอาจารย์ไว้ในนี้เขาก็ใส่
อ๋อมีอาจารย์เนาะ
อาจารย์
อาจารย์มาเนาะคุณยายใช่ไหมคะ
จ้า
มามาหาปู่ใช่ไหมคะ
จ้า
มาเมื่อวันไหนเนาะค่ะ
วันหวยจะออก
วันหวยจะออกอ๋อมาทำยังไงคะถึงได้
งวดก่อน เขามาสวดมนต์เนาะเขามา
มาขอ อ๋อสวดมนต์
สวดมนต์เขาก็ขอ
อ๋อสวดมนต์แล้วก็ขอ
อืม เออ ขอขอเขาก็เลยได้
อืมอันนี้สองห้าเนาะเจ็ดสองห้าบ่ยาย
จ้า
นี่เลขเจ็ดบ่ค่ะแบบนี้
เจ็ดสอง จ้าเลขเจ็ด
งวดก่อนเนาะ
จ้า
งวดก่อนได้เจ็ดสองห้าเต็มๆเลยนะคะท่านผู้ชม
อืม อันนี้งวดนี้
จากอาจารย์
ในงวดนี้สี่สอง
อ๋อจากอาจารย์ที่มาจากลพบุรีเนาะยายเนาะ แต่ลุงก็ไม่ซื้อเนาะโอ้เสียดายลุงจังเลยลุง
ตลอดแหละลุงไม่เคยได้เลย
อ๋ออันนี้เดี๋ยวให้แอดนุชดูก่อน อันนี้งวดที่ผ่านมา
เนี่ยนะคะท่านชมงวดที่ผ่านมานะคะ
อืม
งวดที่ผ่านมาได้เจ็ดสองห้าเต็มๆ
จ้ะ
แล้วก็มีการใส่เงินไว้ด้วยบ่ยาย
ใส่เหรียญ
ใส่เหรียญ กี่บาทเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเอสจะนับให้ดูนะคะท่านผู้ชม
จะนับให้ดูเนาะ
ดีไม่ดีอาจจะเป็นงวดนี้ก็ได้
เออ
อันนี้ อาจจะให้ปริศนาบ่
ใช่ค่ะอาจจะให้
อืม
ให้ปริศนาเนาะอันนี้เสียงเซียมซี่บ่ค่ะ
ปริศนา
เจ็ดสี่
จาก อาจารย์ที่เสียงเซียมซีได้เนาะ ได้สี่สอง อันนี้สี่สองแต่
สี่สี่สอง
อ๋อสี่สี่
สี่สี่สอง
อืมเอานู่นเ
สอง
อันนี้ก็เติมเติม
ซฟเต้ตาเซฟ
อ๋อ
เติม
เติมเต้
เติมอ๋อยายเติมเอาเนาะ
ตา
อ๋อตาอ๋อตาเพิ่มเอาเนาะ
โอตา
เติมเอา
<laughs>
ตอนแรกก็ได้สองตัว
อ่า
แต่ทีนี้ตาก็เพิ่มเอาลุงเนาะ
อยากได้สามตัว
อ่า
สี่สี่สองอ่ะดูฝั่งนี้ก็ได้เนาะ
อืม
อันนี้สี่สี่สองเออฝั่งนี้ชัดอยู่ค่ะ อายาย อันนี้ไม่ค่อยชัดสีแดงๆ จ้ะ จากอาจารย์งวดที่ผ่านมาได้เจ็ดสองห้า อ่าเสี่ยงเซียมซีต่องวดบ่คะหรือว่ายังไงคะ
อืมอืม
อ๋อต่องวด
อ๋อต่องวดเลยเนาะ ก็ได้สี่สี่สอง สี่สี่สองนะคะ มากันหลายคนไหมคะยาย
มากับร่าง
อ๋อ
ร่าง
จ้ะ
สี่คน
อืม
สี่คนสามสี่สี่คน
อาจารย์ก็ให้แม่นๆนะคะแต่ว่าลุงไม่ได้นะคะลุง
อืม
ไม่ได้ซื้อนะคะตัวเลขก็เต็มๆเลยเจ็ดสองห้าตัดเล่นนะคะสองห้าห้าสองเนาะ
จ้ะ
แต่งวดที่ผ่านมาก็ได้อีกแล้วนะคะท่านผู้ชมต่องวดนะคะ สี่สี่สอง คุณยายยังบอกว่าอย่าลืมนะเมื่อกี้เนาะยายเนาะ อย่าลืมซื้อยายบอกว่าอย่างนี้นะคะ
ค่ะท่านผู้ชม
จะลองจะลองซื้อตามดูเนาะ
อ่าก็ลองดู
จ้ะจะลองนำไปเป็นแนวทางดู
ค่ะลองดูค่ะไปเป็นแนวทางให้ท่านให้ท่านผู้ชมด้วยเนาะ
อ่า
เดี๋ยวเราก็จะนับเหรียญด้วย
ค่ะท่านผู้ชมตัวเลขสวยมากๆเลยค่ะสี่สี่สองนะคะ
โอ้ลมแรงนะคะ
อืม
กระท่อมสูงวันนี้ลมแรงค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดนุชก็กำลังจะนับเหรียญแล้วนะคะ
เดี๋ยวแอดจะนั่งเหรียญในถุงให้ดูนะคะท่านผู้ชม
ลุงก็ได้ทุกงวดนะลุงเนาะแต่ว่าลุงไม่ได้ซื้อเนาะ
เพื่อเป็น ปริศนาของหลวงปู่นะคะท่านผู้ชม
ตัวเลขของลุงนะคะได้ทุกงวดค่ะท่านผู้ชม
สองสามสี่
แต่คุณยายไม่ซื้อเนาะยายเนาะยายเป็นคนที่ไม่เล่นนะ
จ้าไม่เล่นอืม
แปดเก้า
ไม่เล่น
ไม่เล่นหวยไม่เล่นอะไรนะคะ
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ หนึ่งสี่
โอ้หนึ่งสี่ป่ะ
อุ้ยขนลุกเลย
อืม
แอดนุชนับได้เท่าไหร่นะคะเมื่อกี้แอดนุช
เมื่อกี้นับได้สิบสี่บาทค่ะ
สิบสี่บาท
จ้ะ
อ๋อเหรียญที่อยู่ในถุงเนี่ยนะ
ใช่ค่ะเหรียญที่อยู่ในถุงค่ะ
เหรียญที่อยู่ในถุงนี้นะคะท่านผู้ชมก็มีตัวเลขเจ็ดสองห้านะคะงวดที่ผ่านมาก็เต็มๆนะคะเข้า แล้วก็ทิ้งปริศนาให้ด้วยเนาะ
จ้ะ
ปู่ทิ้งปริศนาให้นะคะท่านผู้ชมผู้ที่มาของวดที่ผ่านมานะคะได้เจ็ดสองห้าแล้วก็ทิ้งเหรียญไว้
สิบสี่เหรียญ
อ่านับดูแล้วก็สิบสี่เหรียญนะคะท่านผู้ชมตัวเลขไปชน
ของปู่พอดีเลย
กับกับของปู่นะคะปู่คำเสนนะคะหนึ่งสี่เต็มๆนะคะท่านผู้ชม
ใช่ค่ะท่านผู้ชม อุ้ยขนลุก
หนึ่งสี่แล้วก็คุณยายให้เมื่อกี้ก็
สี่สี่
สี่สี่สอง
สอง
อ่า ก็ซื้อขึ้นซื้อลงเนาะ
จ้ะ
ตัวเลขก็ไม่ไกลกันนะคะใกล้ๆกันนะคะ
ขึ้นแต้มเดียวลงแต้มเดียวนะคะท่านผู้ชม
ค่ะขึ้นแต้มลงแต้มนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมอ่าแคปหน้าจอแล้วก็นับดูด้วยก็ได้นะคะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวนับไปเลยหนึ่งสองสามสี่ห้า
จ้ะ
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
เพราะว่าเหรียญสองบาท
อันนี้เหรียญสองบาทนะคะสีเหลืองเหลือง
จ้ะ สิบสี่เป็นหนึ่งสี่
สิบสี่หนึ่งสี่สี่สี่สอง
แล้วก็หนึ่งสี่
ค่ะ ซื้อขึ้นซื้อลงด้วยนะคะท่านผู้ชมให้เป็นแนวทางนะคะ
อ๋อจะยืนมา
มุนกีก็มา บนว่ากีเอยกีบ้าน สตางค์ สองล้าน
อ๋อมาบนไว้บ่ยาย
กี กีก็บ้าน
อ๋อมาบนไว้ให้ได้เงินสองล้านบ่
เนี่ยเนี่ยที่เตี้ยเนี่ยเส้งที่มา
เออ อันนี้ก็เซ็งนะอาอาเนี่ยกีอันนี้นะ
อ๋อ อ๋อที่มาด้วยกันใช่ไหมคะอ๋อ
อืม กีโมบันเออได้สองล้านเขาได้สองล้านถ้าได้สองล้านเขาจะมาหาหลวงปู่และเขาไม่ได้มาหาหลวงปู่และเขาซื้อรถสี่ประตูก็คว่ำ
มาบนไว้ อืม โอ
อ๋อ
อืม้
นั่นนะ
อืม
โอ้โห
โอ้เคยพูดไปแล้วเนาะว่าจะมาแต่ไม่ได้มา
อืม อืมเพื่อนเขาบอก
โอ้ ใช่ไหมคะ
อืม
เพื่อนเขาพามาเขาก็ไม่มาแล้วก็รถคว่ำ
อืม
โอ้ขนลุกเลย
อืม
โอ้ขนลุก
รถคว่ำ
คือ คือถ้าพูดยังไงก็ต้องทำตามอย่างนั้นเนาะยายเนาะ
อืม
เพราะว่าหลวงปู่คือศักดิ์สิทธิ์มากๆจ้ะ
อืมศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ก็มาขอสองล้านเขาก็ได้สองล้าน
จ้ะ
คนไม่ซื่อก็อย่างนั้นเลย
เขาว่าถ้าสองล้านถ้าได้เงินสองล้านเขาจะมาหาหลวงปู่อีกเขามาแก้บนแ
ทำมันไม่ตาย
อืม
ล้วเขาไม่มาแล้ว
โอ
เขาไม่มาก็เลยประสบ
้
รถ
อุบัติเหตุรถคว่ำ
เขาไปซื้อรถซื้อรถสี่ประตูได้แต่เขา ไม่มาเขาก็
อืม
พากันขี่ไปไหนหมอ
อืมค่ะ
รถคว่ำ
อืม
ไม่ตาย
เนาะ ไม่ตายเนาะ
บาดเจ็บตั้งสี่คน
ค่ะดีแล้วเนาะไม่ถึงชีวิตเนาะยาย
อืม
อืม
เนาะ
เพราะหลวงปู่ลงโทษนะ
ค่ะ
จ้ะ
ให้รู้
คือคือพูดยังไงก็ต้องทำตามอย่างนั้นเนาะเราถ้าเรามาไม่ได้เราก็ไม่ต้องพูดเนาะยาย
อืม อืมใช่
ใช่
ค่ะ อันนี้ก็ ผู้ที่มาด้วยกันเนาะยายเนาะ
อืม
ก็ขอได้เนาะงวดที่ผ่านมาได้เจ็ดสองห้าเนาะ มาขอ มาด้วยกันวันนั้นสามสี่คนบ่จ้ะ อืมมาขอก็ได้ได้ต่องวดแล้วอ่าหลังจากที่หวยออกไปสองสามวันบ่ค่ะ อ๋อมาขอใหม่เนาะยาย มาขอใหม่นะคะ ได้สี่สี่สองนะคะท่านผู้ชมแล้วก็
เหรียญ
อ่าเหรียญ
นับได้สิบสี่เหรียญ
เหรียญอีกสิบสี่เหรียญนะคะ
ที่หมดผ่านมานะ
อันนี้งวดผ่านมาเนาะ อันนี้งวดผ่านมาก็มานับดูงวดนี้งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกสี่นะคะ ก็ได้หนึ่งสี่กับสี่สองสี่สี่สองนะคะ หรือว่าจะให้ซื้อขึ้นซื้อลงเนาะยายเนาะให้ซื้อขึ้นซื้อลงนะคะ ขึ้นแต้มลงแต้มนะคะท่านผู้ชม
อันเทียนอะไรที่สอง
แอดมินีก็จะเดินทางไปต่อนะคะท่านผู้ชมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ในคลิปนี้ค่ะขอให้ท่านผู้ชมนะคะโชคดีนะคะ รวยเงินรวยทองนะคะสวัสดีค่ะ